องค์ใดพระสัมพุทธ สุวิสุทธสันดาน ตัดมูลกะเลสมาร บ่มีมน มีมองมัว หนึ่งใน พระทัยท่าน ก็เบิกบานคือดอกบัว ราคีบ่พันพัว สุว คนทกำจร องค์ใด ประกอบด้วย พระกรุณา ดังสาคร โปรดหมู่ประชากร มาละโอคากันดาร ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุข เกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเบญจพิธจักร สุจรัต วิมลใส เห็นเหตุที่ไกล ไกล ก็เจนจบ ประจักษ์จริง กำจัด น้ำใจหยาบ สันดานบาปแห่งชายหญิง สัตว์โลกได้พึ่งพิง มาละบาป บำเพ็ญบุญ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต
ข้าขอประนดน้อม
อะโต
สิระเกล้า
สสัมมา สัมพุท
บังคม คุณ
ธัสสะนะโม
สัมพุท
ตัส สะภะคะวะโต
ธการุณ
อะระหะโต
ยาภาพ
สัมมา
นิรันดร
สัมพุ ท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ เนติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิ จารณสัมปันโน ตุขโต โรกวิโตอนุตต
ธรร
ร
มะคือคุณาก
ปุริสธรรม รติสัต
ร ส่วนชอบสาธร ดุจดวงประทีปชัชวาล
สันทิติโก
แห่งองค์พระศาสดาจา
อาการิโก เอหิปัสสิโก
รย์
โอปนยิโก
ส่องสัตว์สันดาน
ปัจจตังเว
สว่างกระจ่างใจ
โค เวนโย หิเตโสปฏิปันโนภะคะวะโต
ธรรมใด
สาวกสังโฆ
นับโดยมรรคผ
โอ
ล
ชุปฏิปันโน
เป็นแป
สาวกสังโฆยายาปฏิปันโน
ดพึงยน และก้าวกับทั้งนฤพาน
ภะ วก สังโฆ ม
สมีญาโลกอุด
จิปฏิปันโนภะคะวะโต
รพิสดาร
สาวกสังโฆ
อันลึก
จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคารา
โอลา พิสุทธิ พิเศ ษสุขใส
สะภะคะวะโต
อีกธรรมต้นทางคันไล
สาวก สังโฆอาหุนายโย หุนายโยทักขินายโย
นามขนานคานไทย
อัญช ริกรณิโย
ปฏิบัติ
อนุตต
ปริยัติ
รังปุญ
เป็นส
เขตังโลกัสส
คื
ติ
อทางดำเนินดุจจะคลอง
บาหุงสาธมภิเนม
ให้ลวงลุกปอง
ลีเม ครังอทิต
ยังโลกอุด
โก ราชเส
รโดยตรง
นามารังทานาทิธรรมวิธินาจิตวา
ข้าขอโอนอ่อนอุตตม
โท ตันเต
ง
ชะตาภวตุเต
นบธรรมจำน
ชยมังค รานิมาลาติเร
ง ด้วยจิตและกายวาจา
ทิดาตาภราติงโครัมปนาลาวกมากมทาทยาคังกันเตีย โทตันเตชะสาภวตุเตชยมังครานินารา วากิจากมัสเนวตุทารุนันตัง ปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท
ทรงได
ตัน้เต
สาวกศาสดา
ตั้งตั้ง
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จ
ติโย ชนะปะทังกุริมารวันตังอิเท
ภควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบัน
ปิสังกตมโน มุนินโทตันเต
ลุทางที่อัน
ภวตุเต ชยมังคารานิ
ระงับและดับทุกภั
กาทมุท รังอิวคาปินิยาจินจาย
ย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร
ต ตวจนังชนะกายมัต สันเตนะโสมวิธินาจิต
ปัญญาผ่องใส
วา ตันเตจะสาภวตุเต
สะอาดและปราดมัวมอง
ชยมังคารานิ ยมาติตาจักิ
เห นห่างทางข้าศึกปอง
วาทเก ตุงวาทา อิดามนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัสริโต
บ่มิลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ
ตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ
เป็นเนื้อนาบุญอันภาย
ปานันทพุชคังวิพุทธังมาอิทิงโปเตนะเถ
สานแด่โลก
ระพุชเขนะธมาปยัน เยตุปะเท
และเกิดพิบูลพูนพ้น
จะวิธินาจิตวามุนินโทตันเต
สมยาเอารถทศพ
ภวตุเต ชยมังคารานิทุกขาทิต
ล
สุทัทธ
มีคุณอาน
ทังพรามัง
นท์
เทโชเตเมติภกาปิทานังญาณาคเทนะวิธินา
อเนกจะนับเหลือตรา
มุนินโท
ข้าขอนบหมู่พระสรา
ตันเต จะสาภวตุเต ชยมังคารา
พกทรงคุณา
เตพุทธชยมังคาราอัตถคาทาย
นุคุณประดุจจะรำพัน
วา ทินาทิเน สารเตมตันทิตวา
ด้วยเดชบุญข้าอภิวัน
จุปัต วานิโมขังสุขังอธิคมายนะ
พระไตรรัตน์อัน
สปัญ โย มหาการุณิโก
อุดมดิเรกวิรัตใส
นาโถหิตายะ
จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆจงดับและกลับเสื่อมสู
ทิยาโมเรสาขยานังนันทิวัฒโนเอวัง วิชโยโหหิสยาสชยมังอปาราชิตาปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกตาปพุทธานัง ข้าปะโตปโมทติตุนาคื
ปางเม่อพระองค์
ตังธมัง
ปรมาพุทธ
สุทิตังสุขโน
ท วิสุท
สุมโห
ธศาสดา
โต จะสุยิต พระมจาริตุปทากินังกาย
ตรัสรู้ อ
กัมมังวา
นุ ต
กัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง
รสมา ที่นาโพธิบัลลัง
ทิเต ปทากินาปทากินานิก
ขุนมารส
ตวานาละ
ห ส
ตาเท
ภาหุภา
ปาทาคิเน
อุวิชาวิชิตคลัง
บทต่อไปบทใหญ่พอสมควร
ขีคีริเม คาลาประทัง ข้าชะเหียมกระเฮ
หมู่ภูติเหล่าใด
มหาน
เป็นภูมิเทวดาก็ดี
แสนเสกส
เราใด
รา
สถิตแล้วในอากาศก็ดี
วุฒ ประดิษฐ์
ซึ่งมาประชุมกันแล้วในที่นี้
กาล คิด จ
ขอหมู่ภูตเหล่านั้นทั้งหมด
ร รา
ขอหมู่ภูตเหล่านั้นทั้งหมดเดียว จงเป็นผู้มีจิตโสมนัส
พล พหล
อโทปิตกัจจะสุนันตุภาสิตัง
พายุหาปา น
อันหนึ่งจงฟัง
พระสมุท ธ
ภาษิตโดยเคารพ
นอง มา
สุภาสิตังกินจิปิโววิเนมุ
หวังเพื่ อพระชน
เราจะกล่าวสุภาษิตแม้บางประการแก่ท่านทั้งหลาย
ว รมุนี ทาสุชินนราช
ปุญญีสตุปาทกรังอปาปัง
พระปราบ
ไม่เป็นบาป เป็นเครื่องทำความเตือนสติในบุญ
พหล พายุหามา
เป็นอุบายเครื่องแนะนำอันชอบธรรมของบุคคลผู้กระทำ
รามา มาลายสูน
ตามทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นแลหมู่ภูตทั้งปวงจงฟังเถิด ท่านทั้งหลายจงทำไมตรีจิตในหมู่สัตว์ มนุษยชาติ ผู้มีภักดีอันทำแล้วใน
ด้วยเดชะองค์
อันทำแล้วใน ทำมั่นในหมู่ภูต
พระทศพล
มนุษย์ทั้งหลายเหล่าใด
สุวิม
ย่อมนำ
ล
กระทำพีกรรมในกลางวันและกลางคืน
และไพ
มุ่งหวังอยู่ซึ่งความอุดหนุนตอบแทน
ทานาธิธรร
มนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นแล
ม วิธิ
เป็นผู้มีอานุภาพน้อย
ชนะโน
ส่วนภูตทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากโดยแปลแปลกกัน
มโนตา
เป็นพวกอธิสมรกาย
ด้วยเดชะสัต
ที่มนุษย์ทั้งหลายรู้จัก
จ
เพราะเหตุนั้นแล
วจ นา
ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่ประมาท
และนามา
รักษามนุษย์เหล่านั้นเถิด
มีองค์สาม ขอจง
อัคคโตเว
มีกร
ปัสสันนานัง
พ ลาสยาม
อัคคังธัมมังวิชานะ
ชยสิท
ตัง ต
ธิทุกวัน
ิ เมื่อบุคคล
ถึงแม
รู้จักธรรมอันประเสริฐ
้จะมี อริวิเศ
เมื่อบุคคล
ษ
รู้จักธรรมอันเลิศ
พล
เลื่อมใสแล้วโดยความเป็นของเลิศ
เดชะเทียม
เลื่อมใสแล้วในพระพุทธเจ้าผู้เลิศ
ขอไท
ทักขิเนยะ
ยผจ
ทักขิเนเย
ญ พิชิต
อนุตตเร
พลาน
ซึ่งเป็นทักษิเนยบุคคลอันเยี่ยมยอด
อาริเม น มุนิน
เลื่อมใสแล้วในพระธรรมอันเลิศ ซึ่งเป็นธรรมปราศจากราคะและสงบ ระงับเป็นสุข เลื่อมใสแล้วในพระสงฆ์ผู้เลิศ ซึ่งเป็นบุญเขตอย่างยอด ถวายทานในท่านผู้เลิศนั้น บุญที่เลิศก็ย่อมเจริญ อายุวรรณะที่เลิศ ก็ย่อมเจริญ และยศเกียรติคุณ ที่เลิศก็ย่อมเจริญ ผู้มีปัญญาตั้งมั่น ในธรรมอันเลิศแล้วให้ทานแก่ท่าน ผู้เป็น บุญเขตอันเลิศจะไปเกิดเป็นเทพยดาหรือไปเกิดเป็นมนุษย์ก็ตาม ย่อมถึงความเป็นผู้เลิศบันเทิงอยู่ดังนี้แล พุตตาโภคาพตาภัจจาตีตี โภคะทั้งหลายเราได้บริโภคแล้ว บุคคลทั้งหลายที่ควรเลี้ยง เราได้เลี้ยงแล้ว อันตรายทั้งหลายเราได้ข้ามพ้นไปแล้ว ทักษิณาที่เจริญผลเราได้ให้แล้ว อาหนึ่งพรีห้าเราได้ทำแล้ว ท่านผู้มีศีลสำรวมแล้ว ประพฤติพรหมจรรย์เราได้บำรุงแล้ว บัณฑิตผู้ครองเรือนปรารถนาโภคะเพื่อประโยชน์อันใด ประโยชน์นั้นเราได้บรรลุแล้ว กรรมไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนภายหลัง เราได้ทำแล้ว นรชนผู้จะต้องตาย เมื่อตามระลึกถึงคุณข้อนี้อยู่ ย่อมเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรมอริยมรรค เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายย่อมสรรเสริญนรชนนั้นในโลกนี้ นรชนนั้นละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมบันเทิงในสวรรค์ดังนี้แล